อืม ภิกษุเหล่านั้นเอาใส่กระเตเข้าไปเอาเตทำไง จักทำจีวรเก่าของตนให้เป็นอะไรเหมือนเดิมเลยแต่งเหมือนเดิมเลยเหมือนกับตัวนี้ เหมือนตัวนี้เลยเนี่ยเหมือนตัวนี้เลยเนี่ยเป๊ะเลยเนี่ย เออเหมือนเลยเหมือนกันเป๊ะเลยนะถามคำเดิมนะถามคำเดิมเพราะฉะนั้นก็เลยของตน อัตโน จะทำจีวรเก่าของตนจีวรเก่า อืมเป็นสิ่งที่ถูกทำ จักกระทำเหมือนเดิมให้เป็นอะไรนะกิง สันติติ นะ เหมือนเดิมเลยเหมือนกับคำนี้เหมือนกับคำนี้เลยเนี่ยเหมือนกับคำนี้เลยนะให้เป็นอะไร อืมทำไงต่อ อีกแล้วเธออีกแล้วน่าจะกินอีกแล้วจะกินอีกแล้ว <laughs> จะกินเธออีกแล้ว <laughs> อ่าตอนเนี้ยเนี่ยเห็นไหม จะกินเธออีกแล้วเห็นไหม นี่แหละเธอออกมากินออกมาทำไมเนี่ยง่ายๆเนี่ยออกมากินนี่แหละครับนะ อืม นะออกมากินตรงนี้แหละคำว่าเธอนี่แหละนะ ให้นึกนึกถึงสภาวะนะตอนนี้ พระราชากับพระเถระกำลังคุยกันอยู่เพราะฉะนั้นภิกษุอยู่นอกวงสนทนา คนอยู่นอกวงสนทนาต้องแต่งเป็นปฐมบุรุษเพราะฉะนั้นกิริยาของเขาก็ต้องเป็นปฐมบุรุษตาม นะเธอตอนนี้ไม่จำเป็นต้องใส่เตมาแล้วเพราะเตเยอะเกินไปแล้วนะ อ่าเธอเหล่านั้นเพราะฉะนั้นก็ใส่เฉพาะกิริยากับกับตัวที่ถูกกระทำเท่านั้นเอง จะกระทำให้เป็นผ้าปูนอนเอาผ้าปูนอนแต่งผ้าปูนอนเข้ามา ผ้าปูนอนคืออะไร นี่แหละเอามากินสับนี่แหละผ้าปูนอน <laughs> นะ ผ้าปูนอน <coughs> ให้เป็นผ้าปูนอนเอาปูนอนผ้าปูนอนนึกถึงศัพท์อะไร ผ้าปูนอน <laughs> ปัจจัตถรณะ นะ ถ้าถึงนั้น ภิกษุหลายรูปไหม
หลายลูก
หลายรูปเพราะฉะนั้นผ้าปูนอนต้องม
ปัจจัตถี รานานิเหรอ
อ่าเป็นตัวขยายของคำว่าผ้าก็ต้องมีรูปเป็นปัจจัตถรณานี้ เพราะนั้นกลิป
ริสันติติ
สันติติ เห็นไหม อ่าต่อไปอีกทำไงต่อ
อาจารย์ภาคบูนอนเนี่ย
ฮะ
ถ้าจำไม่ได้ใช้
ภาพ
สายนังวัดวัตถุไอ้วัด
ผ้าปู
วัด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 ฐานีได้ไหม
ฮะ ผ้า
ผ้าแห่งการนอน <laughs> ผมใส่ สายนะสายนะ
ฮะสยนะใช่ไหม
สายนะอะไรสายนะ
อ่าสยนะสยนัทรนานี้ก็ได้ไม่ว่ากัน
ไม่ไม่ใช่วัตถุนี้เลย
เออ
วัตถุนี้
มันต้องมีมันต้องมีต้องมีที่เป็นผ้าปูก็คือราดสำหรับนอนอ่ะ
ผ้า
ต้องมีคำว่าลาดอยู่ด้วยเพราะอัตถรณะนี่แปลว่าลาด
โอ้
นี่นี่คือผ้าปูนอน
ผมว่า
ผ้าของเขาเอ่อเขามีชื่อของเขาเลยนะเขามีชื่อของเขาเลย
มันเป็นชื่อของเขาอะ
เออเป็น
ผ้า
ผ้าปูนอน
ผ้าเพื่อการนอน
อ่าจะต้องทำจำต้องทำเอาเอง
<laughs> โอ้
แต่นึกศัพท์ไม่ออก เอาอะไรเนี่ย อืม อะไรนะผ้าปูนอน สายนะ
สยนาวัตถุนี่ผมไม่ใส่เงี้ย
สยนะธาระ นานี้
ใส่แล้วโอกาละเหรอ
เพราะว่าสยนะก็คือเป็นที่นอนอ่ะผ้าราดเป็น ราดเป็นที่นอน
เอาวัตถุนี้ใส่ไม่ได้เหรออาจารย์
หลับนอน เออ ผ้านอนสยนะมัฏฐานี้โอ้
วัฏฐานี้เออวัฏฐานี้ไม่วัตถุวัฏฐานี้ ไหวไหมอาจารย์
มีคำว่าปูด้วยผ้าปู
ว้ายว้ายมันนึกไม่ออกนะ
คำว่าปูเนี่ยมัน
ทารนา
ปูด้วยเนี่ยผ้าปูนอน คำว่าปูก็คือราด นะผ้าที่ลาดไว้สำหรับนอน เห็นไหมมีคำว่าปูอยู่ด้วยเนี่ยมันต้องมีคำว่าลาดอยู่ด้วยคำว่าปูก็คือลาดอัตรณะอัตรณะแปลว่าลาด นะนึกศัพท์ไม่ออกอะไรเนี่ย สยนัตรนานิ เออนึกนึกคำว่านอนไม่ออกเอาเอาเอานอนไม่ออก เออตามสะดวก อืมไม่รู้ท่านจะให้หรือเปล่านะเพราะว่าผ้าปูนอนเขามีศัพท์ของเขาเลยเนี่ย เขามีศัพท์ของเขาเลยเนี่ย อ่าต่อไปอีก เห็นไหมเธอเยอะเกินไปแล้วนะเธอเยอะไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปหลงแต่งนะเดี๋ยวจะไปหลงแต่งตุ้มหาศัพท์นะอย่าลืมนะ อ่าจะทำผ้าปูนอนเก่าให้เป็นอะไรเอาผ้าปูนอนเก่าเราก็แต่งตัวนี้มา อ่ามีชินหน้าด้วยเอาเก่าคำว่าเก่าก็คือชินนะ
ปจิตา
ชินนะนะ อืม นึกในนึก กินนะก็ได้เอากินนะ กินนะปัด จัด
ใช่ครับ
ทะระ นานี้เป็นสิ่งที่ถูกกระทำนะ อ่าให้เป็นอะไรก็เป็นกิงเหมือนเดิมอ่าเป็นกิงเหมือนเดิมเป็นกิงเหมือนเดิมทำทำเหมือนเดิมกาลธาตุ
กริสันติ
อืม คำว่าชินนะในที่นี้ก็สามารถแต่งเป็นอย่างอื่นก็ได้นะจะเอาเป็นโปรานะก็ได้
นะ
ได้เหมือนกันอันนี้ก็ได้เหมือนกันเนี่ยชินนะก็ได้เหมือนกัน นะนึก นึกถึงโปรานะไม่ออกก็ใช้เป็นกินนะก็ได้นะ แต่ว่าเก่าเหมือนกันนะเก่าเหมือนกัน เอาเก่าแต่งได้สองอย่างนะ แต่งได้สองอย่างกินนะก็ได้หรือโปรานะก็ได้นะ ผ้าโบราณก็คือเก่าแล้ว ต่อไปอีกเธอจะกระทำให้เป็นผ้าปูพื้นอ้าวทีนี้ก็ต้องแบ่งเป็น ผ้าปูพื้นอ้าวปูพื้น <laughs> ปูพื้นเนี่ยพื้นคืออะไรพื้น พื้นคืออะไรให้นึกถึงคำว่าพื้น
ตละ
เทวดาที่อยู่ภาคพื้น
อ๋อ ภุมมะ
ภูมิะ <laughs> นึกถึงเทวดา เออนึกถึงเทวดาภูมิะอืม นะภูมิะเอาปูปู
ปู
ปู ปูพื้นอ่ะผ้าปูปูคำว่าปูคืออะไร
อ๋อ อัฏฐละ อัฏ
เอออัดอัดเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมอัฏฐะ
อัฏ อัฏ
ระ
อัฏฐระ
นะ นานี้ ทำให้เป็นผ้าปูพื้นเอาถามเหมือนเดิมกียร์ตัวเดิมเอาเกียร์ตัวเดิม เพียงเกียร์ของภิกษุทั้งหลาย ทำให้เป็นผ้าปูพื้น เนี่ยนึกพื้นไม่ออกก็คืออะไรต้องนึกถึงเอ่อเทวดาที่อยู่บนภาคพื้น สวดอยู่บ่อยๆใช่ไหมภูมานางเทวานางสัตทังสุตวาใช่ไหม เราท่องอยู่บ่อยๆ อ่าต่อไปอีกก็ถามต่ออีกนะ นะถามต่ออีก เธอนะเนี่ยเนี่ยออกออกออกมานี่แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยคำว่าเธอนี่แหละออกมาเพื่อให้รู้ว่าเธอเนี่ยไม่ใช่ตุมาศัพท์นะ นะจะทำผ้าปูพื้นเก่าให้เป็นอะไรเหมือนเดิม เหมือนตัวนี้นะเหมือนตัวนี้ อ้าว คำว่าผ้าปูพื้นเก่านะตอนนี้ภูมิธารณานี้ก็เราก็ใส่แค่เก่าเข้าไปนะ
ชินะ
นะเราก็ใส่แค่เก่าเข้าไปนะ
อืม อืม
เอาข้างบนมีจินนะแล้วอ่ามีจินข้างบนมีจินนะแล้วนะต่อไปก็เปลี่ยนศัพท์บ้างมันเดี๋ยวซ้ำกันเยอะไปนะ
อ๋อ บุรานะ
อ่า สานะ
อืม
คุมคุมละ คุมมัด ถะระ
ลานะภุมัฏฐ
อานิ
ตลานา
กิง
ทา
เป็นคำถาม กิริยาของภิกษุทั้งหลายก็เหมือนเดิมสันติติ อืมแสดงว่าวันนี้แต่งง่ายนะวันนี้นะ <laughs> เออแสดงว่าวันนี้แต่งง่ายวันนี้นะ อ่าออกมากินสับนะเนี่ยออกมากินสับนะออกมากินสับต่อไปอีกไง
ทำเป็นผ้าเช็ดเท้า
ขอถวายพระพรเธอ เนี่ยเห็นแล้วอีกเธออีกแล้วนะเออเนี่ยเนี่ยออกมากินแถวนี้แหละทำไมออกมากินกินอะไรออกกันง่ายๆกินเธอนี่แหละ เนี่ยเดี๋ยวจะไปนึกถึงตุมหาสาบยุ่งเลยนะ เออ ขอถวายพระพรก็คือมหาบพิตรนั่นแหละอันเดียวกันนะ คือใครมหา
โอเค
ราชานะขอถวายพระพรก็คือมหาบพิตรอันเดียวกันคำเดียวกันนะ คำเดียวกัน เธอจะทำให้เป็นผ้าเช็ดเท้านะผ้าเช็ดเท้า ผ้าเช็ดเท้าที่นี่เท้าคืออะไรเท้า นึกถึงก่อนผ้าเท้าก่อนเอาเท้าก่อน
ปาทะเจ้าค่ะ
ปาฐะ
เออเท้าคือปาทะ เช็ด คำว่าเช็ด มีศัพท์ของเขาอยู่ <laughs> อ่าคำว่าเช็ด มีศัพท์ของเขาอยู่คืออะไร หืม
อืม
<laughs> นึกไม่ออกแสดงว่าออกมากินศัพท์แถวนี้แหละ กี่ศัพท์แล้ว แปลไม่ได้กี่ศัพท์แล้วแต่งไม่ได้กี่ศัพท์แล้วเนี่ย
หลายศัพท์นะ
นะเพราะนั้นเป็นเป็นเป็นวิกติกรรมมาจากผ้าผ้าเป็นอะไรเนี่ย
อืม
ผ้าเป็นพระอุปพจน์มันก็ต้องเป็นพระอุปพจน์ตามอ่า
อานี่
คุณฉานี้ อ้าวกระทำเหมือนเดิมกลิสันอะไร
ปริสันติ
อืมกลิสันติติ หรือจะเอามหาราชาไว้สุดท้ายก็ได้นะ อ่าเอาไว้ติดติติก็ได้นะ นะเอาไว้ติดติติก็ได้ตามสะดวกนะเอาไว้ติดติติก็ได้ นะมหาราชา เอาไว้ติดติติก็ได้ ไว้ติดติติก็ต้องทำไง สนธิให้ดี ราชาติ เห็นไหม นึกออก ทำได้ไหมเนี่ย <laughs> เอ๊ะล่ะ เอามาต่อกับอิติมันมีรูปเป็นอะไรนะเนี่ย อะที่มาต่อกับอิติต้องมีรูปเป็นอาติ โอมาต่อกับอิติต้องมีรูปเป็นโอติ เอมาต่อกับอิติต้องมีรูปเป็นเอติ อ่า อังนิกหิตมาต่อกับอิติต้องมีรูปเป็นนติ เออก็คือต้องลบลบสระข้างหลังแล้วก็อาเทศนิกหิตมาเป็นพยัญชนะที่สุภาก็คือนอนหนูนั่นเองเพราะต่อเต่าเป็นพยัญชนะวรรค เข้าใจไหม นะที่มีรูปเป็นอามีแค่ตัวเดียวคืออะ อะมาต่อกับ อืมอาอาเนี่ยมาต่อกับอิติมีรูปเป็นคงเดิมเป็นรูปเป็นอาเหมือนกัน อืม อุมาต่อกับอิติต้องมีรูปเป็นอูติอืม นะพวกพวกพวกอีไม่มีปัญหาพวกอีพวกอีไม่มีปัญหามีรูปเป็นอี
กินสับ
ได้ไหม อ่า
พระอาจารย์เจ้าค่ะ ตรงเนี้ยปาทะปุญ
อืม
ปุญชะ ปุญ ปุญชนะ
ปุญฉานิ
ปุญชนะ
ปุญฉาแปลว่าเช็ด
แล้วแล้ว
ก็คือผ้าสำหรับเช็ด
ถ้ามี แล้วถ้ามีนอนหนูเข้ามา
หืม
คือพอดีโยมไปเปิดพจนานุกรม มีนอนหนูด้วยเจ้าค่ะ
อ๋อมีนอหนูมาด้วยปุญปุญชะปุญชนะเอาได้เหมือนกันเอาได้เหมือนกันนะปุญชนานิ
ปุญ ปุญชะก็ได้ใช่ไหมเจ้าค่ะ
อ่าได้ปุญชะก็ได้ปุญชนานิก็ได้ ก็ใส่ใส่ยุคเข้ามาก็มี เอ่อมีรูปเป็นอะไรเป็นเครื่อง ผ้า เป็นเครื่องเช็ดเท้า
อืม
เป็นเหตุเป็นเครื่อง ก็คือใช้เป็นเครื่องมือ
อ๋อนอนหนูนี่มาจากยุ
อ่ามาจากยุปัจจัยมาจากยุปัจจัยปุญชะลงยุปัจจัยลงมา
เจ้าค่ะ
เออ
ค่ะพระคุณเจ้าค่ะ
ปุญชนานี้ เอาถามต่อ เธอทั้งนั้นนะแถวนี้นะอย่าลืมนะเธอแถวนี้ไม่ใช่ตุ้มหาศัพท์นะเธอแถวนี้ไม่ใช่ตุ้มหาศัพท์ระวังให้ดีเธอทั้งนั้นแถวเนี้ย นะเพราะนั้นคำว่าพอนึกถึงเธอปุ๊บเนี่ยนึกถึงทันทีเลยให้นึกทันทีเลยว่า ตอนนี้คำว่าเธอคือใคร เธอปุ๊บคือเธอคือภิกษุนะและภิกษุอยู่ตรงนั้นไหม อ่าภิกษุอยู่ในวงสนทนาไหม ก็อยู่ในวงสนทนามีแค่สองคนพระราชากับ พระเถระ อ่าต่อไปอีก เธอเพียบเลยตอนเนี้ยเธอเพียบเลยเนี่ย อย่าไปหลงนะ เออใส่ตุมหาศัพท์ไปทั้งหมดเนี่ยรับรองว่าไม่รู้กี่ปอแล้วเนี่ย นะถ้าใส่ตุมหาปากศัพท์เข้าไปไม่รู้กี่ปอแล้วเนี่ยคำว่าเธอในที่นี้
โอ้ผิด
เพราะนั้นถึงออกมาตรงนี้ไงออกมาเพื่อจะ ให้จดจำนะ อ่าต่อไปเลขนาย เธอจะกระทำผ้าเช็ดเท้าเก่าให้เป็นอะไรเหมือนเดิมอีกแล้วเอาเหมือนเดิมอีกแล้ว อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ผ้าเช็ดเท้าเก่า
ก็ใส่ชินะ
ใส่อะไรเข้าไปอีก
ใส่ชินะเข้ามา
นะ นะ
ใส่ชินะ
ชินะ แล้วแต่ตามสะดวก
อุลันนิ
จะใส่ชินะหรือจะใส่ปุราณะได้ทั้งนั้นทั้งใดทั้งนั้น
อืม
ใส่ชินะ เออ โบราณ โบราณโบราณ
อ่าโบราณโบราณ <laughs> เอาเนี้ยมันโบราณใช่ไหม <laughs> เอาต่อไปอีกก็เราก็เอาคำเดิมปาทะ ปุน ปุญชะ นานิกิงนะให้เป็นอะไรเหมือนเดิมนะ อืม ให้เป็นอะไร อ่ะต่อไป โอ้แสดงว่ายาวนะเนี่ย โอ้ถึงนู่นถึงนู่นอ่าถึงนู่นอืม
ลงไปเขียน
เอ้า
ตัดให้
เธอจะโขกแสดงว่ามีกิริยากี่ตัวเนี่ยโขกหนึ่งกิริยา
ให้ละเอียด
แล้วก็ผสมด้วยดินเหนียวฉาบหรือเปล่าเนี่ยฉาบทา ฉาบฝา มีกิริยากี่ตัว
โขก
มีโขกเกียร์ระหว่างหนึ่งตัว
ผสม ผสม
นะแล้วก็ผสมอีกหนึ่งกิริยาแล้วก็ฉาบอีกหนึ่งกิริยาฉาบเป็นเกียร์ตัวสุดท้ายแสดงว่ากิริยาภาค เพราะนั้นเกียร์สองตัวข้างหน้าเป็นเกียร์ในระหว่าง เอาโขกก่อนโขกให้ละเอียดแสดงว่าตอนนี้ขยายคำว่าโขก
ให้ละเอียด
คำว่าโขกให้ละเอียดก็คืออะไร ละเอียดคืออะไร
สุขุมะ
นึกถึงคำว่าละเอียด
สุขุมะ
นะ
จุน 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 ให้เป็นจุน
นะโขกให้ละเอียดสุขุมะเหรอ
เดา
ให้เป็นจุน
สุขุมะ ให้ละเอียดโขกให้ละเอียดใช่ไหม <laughs> สุขุมะใช่ไหม
เขาไม่ใช้หรอกพระอาจารย์
โอเค
นะ
ไม่ใช้หรอก
คำก็คือโขกให้เป็นชิ้นๆแหละชิ้นๆคำว่าชิ้นนึกถึงอะไร
ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่
ขันดาทิขันดัง
เออชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ขันดาขันอะไร
ขันดัง
ฉัน
ขันดัง
ให้ละเอียด
ขันดาขันดิกา
ขัน ขัน
อืม
ดัง อืม
เนี่ยคำว่าของละเอียดละเอียดก็คือให้เป็นชิ้น นะให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นชิ้นให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเอาโขกทีนี้โขก
อืม
โกเตตวา
โขกคือตำ
โอเตตวา
โกเตตวาปะ
เออโขกก็คือตำตำก็คืออะไร
โกเตตวา
โอเตตวา
เออก็ ก็ อืมโกเตตวาโขกก็คือทุบนั่นแหละอันเดียวกัน อืม ทีนี้ก็ผสมด้วยดินเหนียวผสมด้วยดินเหนียวอ่าผสมด้วยดินเหนียวดินเหนียวเป็นตติยาวิภัตติดินเหนียวคือศัพท์ว่าอะไร
ไม่รู้
เอ่ออะไรนะ
มัด
มัดอะไรมันเหนียว
มัตติ
มัตติกา
กาอะไร
มัตติ
กา
อ้าวเป็นต
ยะ
กายะ
ติยาวิภัตติเป็นตติยาวิภัตติ
ติกา
กายะ
กายะ
อ่า
กายา
มัตติกายะผสม
ผสมต้องเป็นคุมภาคแล้วไง
ผสมก็คือขยำนั่นแหละอันเดียวกันผสมก็คือขยำน่ะคำว่าดินเหนียวก็คือต้องใช้
มัด
มัน
ขย
มัททัน
มัททิ
ำคำว่า
ตี
ตวา
นึกถึงดินนึกถึงดินเหนียวเราต้องนึกคำว่าขยำ
มัทธิตวา
เออมาคิดตรงเราเห็นเห็น
วาง
อืมขอบคุณค่ะ
เห็นคำว่าผสมก็คือนึกถึงดินเหนียวว่าสภาวะของการผสมดินเนี่ย
อืม
นึกถึงว่าอะไรก็คือมันนึกถึงว่าขยำ อืม ก็มีกิริยาของเขาอยู่ฉาบฝาเอาฝาเป็นสิ่งที่
อืม ถูกฉาบ
ถูกฉาบหรือเปล่า
ใช่
ถูก
อ่าเป็นสิ่งที่ถูกฉาบเอาฝาฝาคืออะไร
พิติง
พิติง
ปิดติง ฉาบทีเนี้ยฉาบ
ริม ริมปัน
อ่ามีคำว่าจักอยู่
ริม
ริมปัก
ด้วยนะมีคำว่าจักอยู่ด้วยอย่าลืมนะอย่าลืมนะ
ริมปักค่ะ
ริม
จักนะเป็นต้องเป็นพระวิสันติ
ริม
ริม
วิภัตตินะ อ่าฉาบ
ริมปัสสันติ
ริม
ติ
เป
ริม
สา
นะ
ริมเปต
ริมปะ
ริมปะอะ
ริมปะ
ลุมป้นริมฉาบนึกถึงแค่นี้พอ
ใช่ ริมปะ
อ๋อลุมป้น
เออริมปะนะวิริม นะวิริมอะไร
เปต
ภวิสันติวิภัตติภวิสันติวิภัตติ
วิริมปัน วิริมปันต
เป
ิ
ริม ปิด
ติ
วิริม
สัน
เป็นเกียร์ของภิกษุทั้งหลาย
อ๋อ
สัน